เป็นโสดได้ไม่นาน ปราง กัญญ์ณรัณพูดแล้วหลังมีหนุ่มร่วมช่องตามจีบ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่สวยแถมยังโสดหมาดๆสำหรับปราง กัญญ์ณรัณ โดยเมื่อวานที่ผ่านมา 3 ตุลาคม 2022 ปรางได้ไปออกงานอีเวนต์และให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน โดยเธอเผยว่าแฮปปี้กับชีวิตโสด และตอนนี้ขอโฟกัสที่เรื่องงานเป็นหลัก จริงอย่างที่หลายคนพูดว่าโสดแล้วงานรุม หลายๆคนเชียร์คู่จิ้นกับปั้นจันก็สบายใจ และยังตลกเวลาฝ่ายชายให้สัมภาษณ์ ปั้นจันเหมือนเป็นพี่ชายและคนในครอบครัว ฟ้าลิขิตมาแล้วให้เป็นพี่น้องกับปั้นจันแบบไม่ต้องแต่งงาน นอกจากนี้ปรางยังเผยต่ออีกว่าหลังโสดก็โดนหนุ่มในช่องตามจีบ ก็ได้ปั้นจันช่วยสกรีนช่วยดูให้ แต่ขอไม่บอกว่าหนุ่มที่จีบนั้นคือใคร หากใครเข้ามาก็ยินดีให้จีบ แต่ตอนนี้ไม่ได้รีบเรื่องความรัก แต่เอาเป็นว่าต้องมารอลุ้นกับความรักครั้งใหม่ของสาวปรางกันค่ะว่าหนุ่มที่ตามจีบคนนี้เขาคือใคร